คริสเตียโน โรนัลโด แต่งงานจอร์จิน่า โรดริเกซ ด้วยแหวนหมั้นเพชรกว่า ยี่สิบ กะรัต ทั้งคู่คบกันมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด โดย เอมมา แบงค์ส อัปเดตเมื่อ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบห้านาฬิกาสิบนาที เรื่องเด่นจากนิตยสาร InStyle ใกล้จะถึงวันวิวาห์ของคริสเตียโน โรนัลโด และจอร์จิน่า โรดริเกซ แฟนสาวที่คบหากันมานาน ซึ่งทั้งคู่ได้มั่นหมายกันอย่างเป็นทางการแล้ว หลังจากคบหาดูใจกันมา แปด ปี คู่หมั้นคนใหม่ได้แชร์ข่าวดีนี้ผ่านอินสตาแกรมพร้อมรูปแหวนเพชรของเธอ ซึ่งอาจเป็นแหวนหมั้นของคนดังวงใหญ่ที่สุด เท่าที่ฉันเคยเห็นมา ใช่ ฉันทำในเรื่องนี้และตลอดชีวิตของฉัน เธอเขียนไว้ในคำบรรยายที่แปลมาจากภาษาสเปนว่า Sí, quiero en esta y en todas mis vidas คีแกน ฟิชเชอร์ ผู้ก่อตั้งร่วมของแฟรงค์ ดาร์ลิง แบรนด์เครื่องประดับชั้นดีที่เชี่ยวชาญด้านแหวนหมั้น ประเมินว่าแหวนวงนี้น่าจะมีน้ำหนักมากกว่า สิบห้า กะรัตอย่างแน่นอน และน่าจะอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า กะรัต ถึงแม้ว่าจะยากที่จะระบุขนาดที่แน่นอนของอัญมณีตรงกลางได้ หากไม่ทราบขนาดนิ้วของเธอ ในส่วนของดีไซน์ ฟิชเชอร์กล่าวว่า ดูเหมือนจะเป็นตัวเรือนแพลตินัมทรงรีสามเม็ด ประดับด้วยก้านแบบกรงเล็บคู่ขนาดเล็ก ให้ความรู้สึกหรูหราและสง่างาม ในขณะเดียวกันก็ยังดึงดูดสายตาของทุกคนให้จับจ้องไปที่อัญมณีเม็ดกลางขนาดใหญ่ เธอประเมินว่าอัญมณีข้างตัวเรือนน่าจะมีน้ำหนักประมาณหนึ่งกะรัตต่อเม็ด ตัวเรือนทรงรีสามเม็ดนั้นค่อนข้างหายาก ตัวเรือนทรงกลมสามเม็ดหรือทรงมรกตสามเม็ดนั้นพบได้บ่อยกว่ามาก แต่ตัวเรือนแบบนี้เข้ากันได้อย่างลงตัวกับอัญมณีเม็ดกลางขนาดดังกล่าว ช่วยเพิ่มเสน่ห์แบบวินเทจให้กับชิ้นงานทั้งหมด เธอกล่าว โรนัลโดและโรดริเกซคบกันครั้งแรกในปี สองพันสิบเจ็ด หลังจากพบกันที่ร้านกุชชี่ที่เธอเคยทำงานอยู่ ทั้งคู่เปิดตัวบนพรมแดงในปีเดียวกัน พร้อมกับคริสเตียโน จูเนียร์ ลูกชายคนโตของตำนานฟุตบอล ซึ่งเขามีภรรยาคนเดียวกัน แต่ยังไม่ได้เปิดเผยชื่อของเธอต่อสาธารณะ ต่อมาทั้งคู่ก็มีลูกอีกเพิ่มสี่คน ได้แก่อีวา มาเรีย และมาเตโอ ฝาแฝด และอาลาน่า และเบลล่า ลูกสาวคนเล็ก เรื่องราวซินเดอเรลล่าของโรดริเกซถูกบันทึกในรายการเรียลิตี้โชว์ I am Georgina ของ Netflix ที่ใช้ชื่อเดียวกับเธอ มีอยู่ช่วงหนึ่งในซีรีส์ เธอเล่าถึงช่วงแรกๆของการเกี้ยวพาราสีกับคู่หมั้นคนปัจจุบันของเธอ หลายครั้งที่เขามาหลังเลิกงาน โรดริเกซเล่าให้ฟังตามนิตยสาร People ฉันจำได้ว่าครั้งหนึ่งเขามาด้วยรถบุกติ เพื่อนร่วมงานของฉันแทบบ้าคลั่ง พวกเขามาที่นั่นด้วยรถบัส ส่วนฉันกลับด้วยรถบุกติ คือแบบทุกคนแทบไม่อยากจะเชื่อเลยอะโรนัลโด ซึ่งร่วมรายการด้วยเช่นกัน กล่าวเพิ่มเติมว่า มันตลกดี เพราะฉันจะรอเธออยู่หน้าร้านในรถยนต์หรูหราที่ฉันมี เราก็จะกลับบ้าน และที่นั่นเราก็จะได้เข้าสู่โลกของเราเอง